ความสำคัญคือมีเกศาหลวงพ่อด้วยอ่ามีเกศาหลวงพ่อถ้าถ้าดูดีๆก็จะพบบางองค์ใส่เกศาเยอะเลยอย่างเช่นองค์องค์สีขาวเนี่ยองค์องค์สีขาวองค์
อ่า ไงครับ
องค์นี้ องค์นี้ก็ก็น่าจะมีครับด้านหลังบางทีเห็นด้านหลังหรืออะไรเงี้ยก็จะมี
อ่าผมลองส่องดู
ตามลองส่องดู
คือถ้าเป็นพระเนื้อเนื้อผงนะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่จะใส่เกศาหลวงพ่อเข้าไปใช่ครับ
จะมี เกศาอ่าเห็นครับเห็นครับเห็นครับ จะมีเกศาจะมีเรียกว่าท่านมีมวลสารนะที่ใส่เข้าไปได้ที่มันอยู่ในโลหะไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่พระตระกูลแบบเนื้อผงก็จะแบบ
ใช่ครับ
เนาะแล้วกรรมวักรรมวิธีอย่างเช่นอาจจะเขียนแล้วลบผง
ใช่ครับ
พุทธคุณนู่นนี่นั่นเอามาทำก็ค่อนข้าง
ใช่ครับ
คือจริงๆผมว่าพระเนื้อผงเนี่ยเป็น เอ่อ พระดีที่ราคายังจับต้องได้นะ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆมีเสน่ห์ด้วยนะครับเพราะว่ามีเรื่องของอ่าเนื้อเนื้อหามวลสาร
หนึ่ง อ่าครับ ครับผม
ที่นอกจากพิมพ์แล้วเนี่ยมีมีเนื้อหามวลสารด้วยทำให้แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
อ่า
นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์
ซึ่งใช่ครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย
เป็นเป็นหน้าหลวงพ่อแล้วก็ค่อนข้าง ทำออกมาได้คมชัดแล้วก็สมบูรณ์มากๆยังเป็นพระเนื้อผงที่สมบูรณ์มาก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ได้มีรอยแตกรอยลานเลยนะครับ
ครับแต่ก็ต้องเช่าหากับเซียนพระที่ที่เราแบบให้ความรู้เราแล้วก็เหมือนกับไว้ใจได้เพราะมีเก๊
อ่า อ่า
เก๊เหมือน
อืม
เก๊เหมือนผมก็
ครับ
ก็มีพี่ๆในสายนี่ก็ก็มาบอกอะไร